สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมนะครับจะมา สาธิตในเรื่องของ Asymmetric Key นะครับ ซึ่ง Asymmetric Key เนี่ยก็คือเป็นการเข้ารหัสนะครับ โดยการใช้กุญแจ สอง ดอกนะครับ ก็คือมีตัว Public Key นะครับ แล้วก็ตัว Private Key นะครับ ซึ่งตัว Public Key เนี่ย ตัว Public Key เนี่ยเราจะส่งไปให้ทุกคนนะครับ แต่ว่าตัว Private Key เนี่ยจะเก็บไว้ที่เราคนเดียวนะครับ ซึ่งขอยกตัวอย่างเป็นอลิสกับบ๊อบนะครับ ซึ่งอลิสกับบ๊อบเนี่ยต้องการที่จะสื่อสารกันนะครับบ๊อบก็เลยทำการสร้าง key ขึ้นมานะครับ แล้วบ๊อบก็ส่งตัว Public Key เนี่ยไปให้กับอลิสนะครับ แล้วอลิสเนี่ยก็ได้ได้รับตัว Public Key นะครับมาจากบ๊อบ หลังจากนั้นเนี่ยอลิสเนี่ยก็ทำการเอาตัว plain text ที่อลิสต้องการจะส่งไปหาบ๊อบนะครับทำการเข้ารหัสนะครับหรือก็คือการ encryption นะครับ พอเมื่อเข้ารหัสระหว่าง plain text กับตัว public key เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ได้เป็นตัว cipher text นะครับ แล้วเมื่อได้ cipher text ปุ๊บเราก็ส่ง cipher text เนี่ยไปทางช่องทางที่ไม่ปลอดภัยนะครับ หรือว่าช่องทางอินเทอร์เน็ตนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวบ๊อบเนี่ยก็ได้รับตัว cipher text มา เมื่อบ๊อบได้รับ cipher text มาปุ๊บก็เอาตัว private key มาทำการถอดรหัส เมื่อถอดรหัสเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ตัว plain text ที่อลิสต้องการส่งนะครับ เอ้ยก็คือที่อลิสส่งมานะครับ เราก็บ๊อบเนี่ยก็สามารถที่จะ อ่านข้อความข้างใน plain text ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับตัว seed ของ MetaMask ได้นะครับ ก็คือเป็นตัวยืนยันว่าเราเป็นตัว เจ้าของกระเป๋าเหรียญเก็บเหรียญคริปโตนะครับ ก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องการเก็บตัว seed ของตัว MetaMask เนี่ย เอาไว้ในเครื่องอื่น แต่ว่าเราไม่รู้จะส่งไปในช่องทางไหน แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่า เราก็เอาหลักการของ Asymmetric Key เนี่ยมาใช้งานได้นะครับ ก็จะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ป้องกันการโดนแฮ็กได้ในระดับหนึ่งครับผม ในการ ทำการทดลองครั้งนี้นะครับ เราใช้ตัวซอฟต์แวร์ก็คือ จี เอ็น ยู Privacy Guard นะครับ แล้วก็ระบบปฏิบัติการที่ใช้นะครับ เราใช้เป็นตัว Linux นะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ใช้ Windows แล้วก็ไม่มี Linux เนี่ยสามารถใช้เป็นตัว VMware ลงเป็นตัวจำลองได้นะครับ ในการทดลองครั้งนี้นะครับ เราจะใช้งานทั้งหมด สอง เครื่องนะครับ ก็คือเป็นของ Lubuntu สองศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ก็คือตัว Terminal Wi-Fi ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งเป็นของตัว Mininet นะครับ ก็คือตัว Ubuntu หนึ่งสี่จุดศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราทำการ Secure Shell เข้าไปนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เรามี คอมพิวเตอร์ทั้งหมด สอง เครื่องนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการ ส่งข้อมูลแบบ Asymmetric Key ให้ดูนะครับ นะครับใช้เป็นคำสั่ง gen key นะเพื่อสร้าง key ขึ้นมานะครับโดยร้อยชื่อคนแรกเป็น Adams นะครับก็กรอกรหัสผ่านเครื่องไป ก็ gen เรียบร้อยครับ ก็ list public key มาดูนะครับ อ่ะก็ได้มา ก็ต่อไปก็เป็น secret key อ่ะฝั่งที่เป็นผู้ที่ต้องการส่งข้อความก็ทำเหมือนกันเลยครับ gen key ให้เป็นชื่อเป็น Smith นะครับอ่ะก็ gen เรียบร้อย ก็กรอกรหัสผ่านเครื่องไปนะครับ ในที่นี้ครับเราทำเป็นตัวสองใช้สองเครื่องนะครับผมอ่ะเราได้ key มานะครับ ต่อไปเราก็ทำการ list public key ออกมาดูนะครับอ่าแล้วก็ secret key นะครับอ่ะเราก็ทำการสร้างไฟล์ text นะครับอ่ะเราก็ส่ง hello world ไปนะครับ เดี๋ยวรอดูกันว่าเป็นยังไงอ่ะเราก็ทำการ export นะครับ ตัวชื่อที่ต้องการตกลงกันนะครับ แล้วก็เป็นของ public key นะครับ ชื่อ Adams นะครับ แล้วก็ cat public key ออกมาดูนะฮะ ก็จะเห็นว่าเป็นข้อความอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เราทำการส่งตัว public key ของ Adam นะครับ ไปให้ตัว Smith นะครับ ผ่านทาง FileZilla นะครับ ฝั่ง Smith นะครับ เราก็ทำการ cat ออกมาดูว่าเฮ้ย public key ของ Adam มาแล้ว เราก็ทำการ import เข้ามานะครับ อ่า import เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ขีด e นะครับ ขีด e ก็คือเป็นการ encryption นะครับ ก็คือการเข้ารหัสของตัวไฟล์ text ของเราเมื่อกี้นะครับ อ่ะก็กรอกชื่อไปตามที่ตกลงไว้เราตกลงว่าเป็นอดัมนะครับ ก็ต้องกรอกไป หลังจากนั้นนะครับ cat ออกมาดูครับจาก hello world เป็นข้อความอะไรที่ถูกเข้ารหัสอะไรไม่รู้นะครับ ก็ส่งไฟล์ที่เข้ารหัสนะครับ ไปให้อาดัมนะครับ ให้อดัมถอดรหัสอ่ะก็ขีด d คือการถอดรหัสนะครับ ก็กรอกรหัสผ่านเครื่องไปปุ๊บเรียบร้อยครับผมได้ hello world มาแล้วอ่าเราก็ cat ออกมาดูเรียบร้อยครับผม ถอดรหัสเรียบร้อย ขอบคุณที่รับชมครับ